เหรออ๋ออ๋อดูดิ ดูดิ
อันนี้กดยังครับ
กดแล้ว พี่ดูก่อนมันมายัง
สามคนแล้วครับ
ฮะ
สามคนแล้วครับ
มีใครมาใช่ไหมผมไม่รู้ อ่าสวัสดีครับวันนี้ โอ้กระตุกนิดหนึ่ง
เจ็ดคนแล้วครับ
นิดหนึ่งมาที่เก่าเวลาเดิมทุกวันพุธสิบโมงนะครับเราจะมาพาชมบรรยากาศตลาดปลาจตุจักรนะครับเป็นตลาดปลาขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะครับอยู่ในกทมตรงข้าม เจเจมอลล์ เองนะครับทุกวันพุธเนี่ยเราก็จะมีการขาย เอ่อปลาส่งจากแม่ค้าจากทั่วกรุงเทพจะนำปลาสวยๆราคาย่อมเยาในราคาที่จับต้องได้นะครับ มาจัดจำหน่ายนะครับก็เดี๋ยวเราพาชมก่อนเลยอาทิตย์ที่แล้วเราดู ปลา ปลาทองอะไรเอ่ยอาทิตย์เราเราดูปลา
สิงห์กับฮอลันดา
ใช่สิงห์กับฮอลันดาเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์นี้เราพาไปดูปลาทองเอ่อริวกิน นะแล้วก็มีลูกโป่ง นะเดี๋ยวพาไปเลยเดี๋ยวลูกโป่งตรงไหนพาไปดูลูกโป่งก่อน ใครอยากดูปลาอะไรก็ทักมาได้บอกมาได้นะครับ ได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ยทักมาบอกกันหน่อยนะ
ลูกโป่งหาไม่ค่อยมีเลยครับวันนี้ผมหาไม่มีเลย
ฮะ อะไรนะ
ลูกโป่งหา
เฮ้ยพี่เหรียญพี่เหรียญ
หายากอยู่เหมือนกัน
โยโย โหดูรถซอยโน้นมันไปดูซอยโน้น
ได้ยินครับได้ยิน
เออ ใครอยากดูปลาอะไรบอกมานะทักมาบอกได้เลยเดี๋ยวพาชมดูเดี๋ยวพาไปดูลูกโป่ง ดูครับอันนี้ปลาอันนี้ปลาทองทั่วไปอันนี้ออรันดานะออรันดายักษ์นะ ลูกโป่ง ก็แทนดูอันนี้สิงห์ นะดูนะจำได้ไหมว่าสิงห์เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนมาดูเกล็ดแก้วก่อนก็ได้เรายังไม่เคยดูเกล็ดแก้วกันเลย อ่า อันนี้เป็นปลาทองอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ เขาเรียกว่าปลาทองพันธุ์เกล็ดแก้วนะ ทำไมถึงเรียกว่าเกล็ดแก้วดูเห็นไหมฮะทุกที่เกล็ดมันจะยื่นออกมานะ มันก็จะมีกระโดงหลังคล้ายๆกับออรันดาแต่มันจะไม่มีวุ้น นะครับแต่เกล็ดเขาจะนูนๆออกมาสวยมากเลย นะตัวจะป้อมๆ เห็นเปล่าเห็นเนอะ อันนี้พันเกล็ดแก้วนะครับ ไป อันนี้ก็อย่างที่อาทิตย์ที่แล้วพาให้ดูอันนี้เป็นสิงห์นะ อ่าเห็นไหมสิงห์จำได้ไหมสิงห์ สิงห์ต่างจากออรันดายังไงครับก็คือ สิงห์จะไม่มีกระโดงหลังนะครับตัวจะโค้งๆป้อมๆนะยิ่งโค้งเยอะยิ่งสวย
ครับผม
นะอาหารก็ให้แบบไหนอาหารเป็นแบบเม็ดจมนะ สิงห์จะให้อาหารแบบเม็ดจมก็จะได้ช่วยเน้นการ ให้ให้เขาก้มลงไปกินอาหารที่พื้น นะตัวเขาก็จะโค้งยิ่งมากขึ้น นะครับอันนี้สิงห์โอเค
พี่มีลูกโป่งไหมครับวันนี้
ลูกโป่งไม่มีอ่ะเราไปหาต่อ เห็นอยู่เห็นอยู่ เราเมื่อกี้เราดูเกล็ดแก้วไปแล้วนะ
อะไรตัวเล็กถุงละห้าสิบตัวไง
ที่ที่แล้วเห็นนะลูกโป่งอ่ะ อันนี้เป็นออรันดานะออรันดายักษ์นะ มีไหมลูกโป่งเฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วเราเห็นนะ
ครับ ลูกโป่ง
ลูกโป่งลูกโป่ง
ฝั่งนี้ร้านนู้นครับผม
นี่ต้นไม้ก็มีขายด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม้ด่งไม้ด่าง นะอันนี้ต้นไม้สำหรับ
ไม้น้ำ
ไม้น้ำนะครับ มีไหม
พี่มีลูกโป่งไหมครับ
อ๋อมาเจอแล้วเจอแล้วอ๋อวันนี้เป็นสิงห์ลูกโป่ง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดานะเป็นสิงห์ลูกโป่ง ปึ๊บ ลูกโป่งมองเห็นไหมเนี่ยโป่งไม่ค่อยใหญ่เลย ลูกโป่งนะฮะก็จะเป็นคุณลักษณะก็คือจะมีเหมือน ลูกโป่งอยู่ด้านหน้าใต้ใต้ตาจะมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย นะ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยแต่อันนี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะนี่เดี๋ยวดูตัวนี้แป๊บหนึ่ง อุ๊บ เห็นเปล่าเห็นลูกโป่งเปล่า
ลูกโป่งใหญ่
เห็นไหม มองบูข้างบนจะเห็นกว่าไหมพี่พันมอง จะเห็นไหม
เห็นเห็น
อ่า เห็นไหมครับ
ครับ
นะครับมันจะเหมือนมีลูกโป่งอยู่ข้างหน้าใต้ตา นะมีสองลูกซ้ายขวานะครับสวยเลยตัวนี้สวยเลยโดยทั่วไปส่วนใหญ่จะเห็นลูกโป่งเป็นแบบ สีส้มนะ อันนี้เป็นห้าสีด้วยสวยมากเลยครับ นะใคร สนใจก็ลองมาเดินดูที่นี่ได้นะครับตลาดปลาจตุจักรนะครับทุกวันพุธลานเร่ มีปลาสวยๆอย่างนี้มานะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้อันนี้ก็สวย อันนี้ฮอลันดายักษ์ตันโจ นะตันโจคืออะไรนะตันโจก็จะเหมือนกับว่ามีจุดแดงอยู่ที่หัว นะครับ ก็เป็นออรันดาผสมกับตันโจนั่นแหละนะออรันดาก็มีสายพันธุ์ห้าสีบ้างนะหรือออรันดาดำบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่ก็คือเป็นตันโจก็คือจะมีสีแดงตันโจก็คือญี่ปุ่นนะ มีสีแดงและตัวเป็นสีขาวนะครับสีแดงอยู่ที่หัว นะครับอืมนะอันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่เออสวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปเราไปดู เราไปดูริวกินดีกว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งเรายังไม่เห็นเลย นะ ริวกินริวกิน
ดูกินน่าจะฝั่ง
ตรงไหนเอ่ย โอ้นี่ก็สวยนะ
พี่มีริวกินไหมครับ
นี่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  ใช่ไหม อ๋อนั่นริวกินซากุระอ่ะเดี๋ยวดูตัวใหญ่ก่อน เอ๊ะ ปึ๊บโอ้โหแตกมากตัวนี้ใหญ่มากสวยมาก นะอันนี้เรียกริวกินนะครับ ก็คล้ายๆออรันดาแต่วุ้นจะไม่มี วุ้นที่หัวจะไม่เยอะเท่าออรันดานะตัวก็จะป้อมๆมีกระโดงหลังเหมือนกัน นะครับ นี่ริวกินซากุระซากุระนะฮะก็จะเป็นสีขาวกับสีส้ม นะ ก็
มีปลาแปลกๆไหมครับ
อยากได้ได้สักครู่ครับสักครู่ครับ นี่ อันนี้ก็ริวกินนี่ตาจะโตๆนะริวกินอย่างเงี้ยนะ อืม สวย นะครับ ใครที่อยากจะ เริ่มเลี้ยงปลานะครับก็แนะนำปลาทองเลยเพราะว่าเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ทน สวยงาม มีหลายสายพันธุ์ นะครับ เดี๋ยวมีพวกอะไรพวกริวกินดำอย่างนี้ดิพาไปดูริวกินดำ อันนี้ก็พวกฮอลันดายักษ์นะครับ อ๋อ
พาดูปลามังกรหน่อยครับ
ปลามังกรอยู่ตรงไหนพี่พันธุ์รุ่นเก่า
ฝั่ง
ตรงนั้น แล้วตรงนู้นมีเรียวกินหรือเปล่า
ริวกินน่าจะมีแค่ฝั่งนี้ครับ
เหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวริวกินแถบนั้นก็มีครับ
งั้นเดี๋ยวเราดูเรียวกินให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูปลามังกรนะครับใครอยากดูปลาอะไรก็ ทักมาบอกได้เลยเดี๋ยวเราพาดูชม นะอันนี้ปลาสวยๆนะครับอืมตัวเล็ก ปลาสอดอะไรพวกนี้ นี่อะไรนี่อะไรปลากายเนี่ย อ๋อ
นี่เป็นพวกปลาแม่น้ำ
ได้ นี่อะไรปลาแรดใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
แรดเผือกนะ
แรดเผือก
ไหนก็ดูริวกินก่อน โอ้ นี่อะไรเนี่ย
กระทิงไฟไหมครับ
โอ้ สวยงาม เดี๋ยวเราค่อยแวะมาดูนะพาไปดูริวกินให้จบก่อน ไหนมีหรือเปล่าเฮ้ย
มีริวกินไหมครับ
ริวกินสีดำอ่ะ
ขอขอดูนะ
เออ ไม่มีดำล้วนเหรอ เหรอ มีไหม ไม่มีเหรอโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
นี่ไหนจะมาดูโอ้โทษ อ่ะ มาดูเกล็ดแก้วตัวนี้เร็วเล็กๆเต็มไปหมดเลย
ขออนุญาตนะครับ
นี่เห็นไหมครับเกล็ดแก้ว นะ นี่ตัวเล็กๆนะซื้อไปโตแน่นอนรับประกัน นะครับ นะอันนี้ตัวอันนี้ตัวใหญ่ แล้วตัวใหญ่ โอ้เห็นเห็นเกล็ดไหมมันจะนูนๆขาวๆออกมา นี่ตัวใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดู ตัวนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยครับริวกิน
เหรออ่าลิวกินลิวกินอ่าหยิบมา อ่า ลิวกินอ่า นะครับ ก็คล้ายๆฮอลันดาแต่ไม่มีวุ้นเท่าฮอลันดา นะครับ คุณนักงานวิพานปลาสีดำวุ้นดำอ่ะลองหยิบมาดู ผมไม่เป็นไร
โทษนะครับ
เออโอ้โหอันนี้ดำล้วนเลย สำหรับสายปลาคนที่ชอบปลาสีดำล้วนนะครับแนะนำเลยนี่ นี่อะไรคอรันดาป่ะ ใช่ดิ มีกระโดงนะครับ สีดำล้วนเลย สวยมาก นะ คนที่ชอบเลี้ยงปลาสีสีเนี่ยฮะแนะนำให้มีปลาสีดำสักตัวสองตัวนะครับ มันจะทำให้ปลาในตู้สวยมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะขับสีกันออกมานะฮะทำให้ตู้เราแบบ ไม่มีแต่สีขาวสีส้มมากเกินไปมีสีดำด้วย นะตัวใหญ่ๆนี้เลย
ครับผม
โอเคไป เดี๋ยวเราไปดู ปลาอย่างอื่นใครอยากดูอะไรปลาอะไรบอกมา ปุ๊บ
มีปลากัดรวมถุงไหมครับ มีปลากัดรวมถุงไหมครับ
ปลากัดรวมถุงมาขอโทษทีครับ โอ้นี่ก็สวยพี่พันธ์นี่ตันนี่นี่ออรันดาตันโจเห็นไหมตันโจจำได้ไหมครับ นี่ตัวสีขาว วุ้นข้างบนสีแดงนะ ถ้ายิ่งเป็นสีขาวทั้งตัวไม่มีอะไรมาปนนะยิ่งสวยอันนี้เห็นไหมฮะอันนี้ปลายตัวนี้มันจะมีปลายมันจะมีสีสีแดงนิดนึง นะ แต่ตัวพวกนี้นี่หัวแดงๆวุ้นใหญ่ๆโหสวยมากเลย วุ้นโตๆใหญ่ๆสีแดง จะดูอะไรต่อนะพี่พันธุ์ปลามังกรเหรอ
ปลามังกรครับ
เอาไปไปดูปลามังกรพี่พันธุ์นำไป อ่านี่ปอมปาดัวนะฮะ ราชินีราชินีปลานะฮะเขาถือว่าเป็นราชินีปลาเลยเพราะมันสวยมาก พระราชานี้ก็ต้องปลาคราฟเลยนะราชินีก็ปลาปอมปลาดัวน้ำจืด
มีมังกรเงินเผือก
อ๋อเนี่ยมังกรเงินเผือก
ตัวนี้เป็นปลานำเข้า
เหรออ๋อ ดูเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ตัวเล็กอยู่เลยนี่ประมาณเท่าไหร่ห้านิ้ว
ครับ ครับผม สี่ห้านิ้ว
ครับสภาพสวยงามเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นปลามังกรเนี่ยนิยมเลี้ยงตัวเดียวนะครับ เขาไม่เลี้ยงกันเป็นคู่อะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะทำร้ายกันตัวเดียวปลาอยู่ในตู้ตัวเดียวก็สวยงามมากเลย นะครับ อืม
แล้วก็ปลากัดรวมถุง
กัดรวมถุง
ปลากัดฝั่งนี้ก็มีครับ
อ่ามาประกาศรวมถุงฝั่งนี้อ่านี่ไงเจอพอดีเลย แบบไหนเอ่ย อันนี้เป็นแบบอะไรเอ่ยอันนี้ปลากัดจีน ใช่ไหมปลากัดจีน นะ อันนี้มีห้าสิบตัว นะหรือถ้าจะเอาเป็นแบบอะไรเอ่ย นี่อะไรเนี่ย
พวกปลากัดหม้อปลากัดเทล
อ่า
ฮาร์ฟมูน
แล้วแต่สายพันธุ์ไหน ดูเลยจำได้ไหมเราเคยแนะนำปลากัดกันไปแล้ว เทลนี่ก็คือหางมันจะใหญ่ๆแฉกๆนะครับ คล้ายๆปลากัดจีน แต่นี้มันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่รวมถุงกัน นะถุงหนึ่งห้าสิบประมาณเท่าไหร่ห้าสิบตัว นะครับแนะนำเลย นะ
นีโม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ปลากัดนีโม่
นีโม่ ส่วนใหญ่นีโม่จะเขาไม่ค่อยรวมถุงกันน่ะอือฮึ
ไอเนี้ยหนูเขียนไว้เนี่ย
นะ
นีโม่ไม่ค่อยมี ส่วนมากขายแยก
เออส่วนใหญ่ขายแยกกันนะครับ
ไอ้พวกนี้เอาหมดแต่นี้เอาอย่างละยี่สิบ
อ่าอ่า นะครับอยากดูอะไรอีก นะฮะ ใครอยากดูอะไรทักมาครับอยากดูอะไรเอ่ย
เปคู
อะไรนะ
เปคู
ไหนเอ่ย
เปคูสั้น
เคฟิชเปล่า ไหน เปคูสั้นเหรอ เปคูสั้นเดี๋ยวนะลองถาม
เหมือนร้านตรงหน้าห้องน้ำ
เอาเหรอ
อ้อมีเปคูสั้นไหม เปคูสั้น
ไม่มีไส้
ไม่มีสั้น
มีแต่เปคู
ไหนตัวไหน
ถึงลิ้นน้อย
ไหนเอ่ย
อันนี้ไหมอ้อมอันสุดท้ายไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ย
ไม่สั้นนะ
อ๋อมีแต่แบบไม่สั้น
อ๋อ โอ้วันนี้ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันเดี๋ยวถาม อ๋อ โทษฮะถามนิดนึงนะ ถามนิดนึง มาเดี๋ยวเราถามเจ้าของร้านวิธีการเลี้ยงยังไงอันนี้เขาเรียกปลาเพกูใช่ไหมแล้ว
ใช่ค่ะเจอเจอชื่อหนึ่งคือหูแดง
แล้วมี อะไรนะ
หูแดงเขาจะเรียกอย่าง
ปลา ปลาหูแดงอ๋อ
หูค่ะหู
หูหูนี่ใช่ไหม
หูหูของควาย
คู
หูอ่ะหูแดง
หู
คูคูแดงอ่าปลาคูแดงอ๋ออันนี้ อันนี้เขาเลี้ยงกันยังไงเนี่ยเป็นลงบ่อเหรอ
ลงบ่อค่ะมันเป็นปลากินเนื้อกินปลาเล็ก
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่ปลากินพืช
โอเคอ่าแล้วก็ให้พวกอะไรพวกกุ้งฝอย
กุ้งฝอยปลาเหยื่อเล็กปลาตัวเล็กๆก็ค่ะปลาเหยื่อ
เหรอ แล้วมาโตตัวโตได้ใหญ่เท่าไหนเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ค่ะเป็นเป็นโลสองโลอะค่ะน้ำหนักอะ
โอ้เหรออ๋อ
อันนี้เหมือนลูกเลยนะ
ลูกมันค่ะ
เหรออย่างนี้แต่ว่าเขาเขาเขาไม่กินก็เลี้ยงกันไว้เฉยๆเพื่อความสวยงาม
ใช่ ใช่ค่ะกินได้แล้วแต่คน
อ๋อ กินได้แล้วแต่คนฮะอืมคล้ายๆปลาคล้ายๆอะไรคล้ายๆ เอ่อปลาอะไรเนี่ย คล้ายๆปลานิลเนี่ยเนอะปลาคูแดง อืมเนอะใครอยากเห็นก็อยากดูก็มาดูที่นี่ได้เลยขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
alligator มียัง
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มี alligator ยังไม่มีนะครับ
เอออ่ะดูนี่อะไรเนี่ยปลาแรดใช่ไหม
ครับ
แรดเผือกแรดเผือกอ่า นะครับ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาที่นี่ได้นะก็มาดูไลฟ์เราได้นะครับทุกวันพุธสิบโมงนะครับเราจะพาชมบรรยากาศที่นี่แล้วก็ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การเลี้ยงปลานะครับ เต่าก็มี นะ กุ้งก็มี ตะภาพก็มี นะ อยากดูปลาอะไรอีก มีใครอยากดูปลาอะไรอีกครับ ปลา alligator เฮ้ยเราเคยเห็นอยู่นะพี่พันธุ์อยู่ตรงไหนอะ
Alligator ของขาดตลาดเลยครับช่วงนี้
ของขาดตลาดเหรออ๋อ
ครับผม ขายสามร้อยห้าสิบ
แย่เลยขาดตลาด
แค่ปากไม่ได้มาซื้อปลาอะไร
ทอง ไป อยากดูอะไรอีก มีใครอยากดูอะไรอีกครับทักมา
ปลาหมอสี
ปลาหมอสีนี่ปลาหมอสีตรงนี้ดิ ปลาหมอสีตอนนี้มัน กระแสมัน drop ลงไปเยอะนะครับคน ไม่ไม่ไม่ค่อยเลี้ยงกันนะฮะแต่เดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่พวกนี้นะมันไปไปมามา
เหมือนจะมีร้านหนึ่ง
นะครับอันนี้ปลาหมอสี
มีอยู่ที่ร้าน
ปลาหมอสีนี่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 อ่า
เนี่ยครับ
นี่นะ นะ โหนกใหญ่ๆ นะครับนี่ปลาหมอสี มีหลายสายพันธุ์เลย
หลายสายพันธุ์นะ
นะ เราก็ ไม่ค่อยไม่มีไฮบริดมีอะไรพวกนี้อ่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราอาจจะมีการจัดประกวดปลาหมอสีที่ ตลาดปลาจตุจักรนะครับก็ใครที่สนใจตอนนี้กำลังติดต่อ เอ่อฝ่ายประสานงานอยู่นะครับใครอยากจะส่งปลามาประกวดก็เชิญนะครับ ครับอันนี้ปลาปลาดัว ครับ ใครอยากดูปลาอะไรอีกครับ มีใครอยากดูปลาอะไรอีกไหมครับอ่ะเรา งั้นพี่พันธ์เราพาไปดูบรรยากาศรอบๆอ่ะ
วันนี้วันหยุดคนเยอะ
ใช่วันนี้คึกคักเลย นะ ถ้าแนะนำนะครับใครอยากมาซื้อปลาที่นี่วันพุธเนี่ยก็แนะนำมาก่อนเที่ยงนะฮะเพราะจะมีปลาสวยๆเหลืออยู่เยอะมากเลยนะครับเพราะถ้าเรามาช้าไปนิดนึงเนี่ยคนก็จะ ร้านค้าจากต่างจังหวัดจะมาเหมาปลาพวกนี้ไปหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือปลาที่แบบสวยไม่เท่าตอนเช้าอ่ะนะครับ ก็แนะนำนะครับเพราะว่ามันมีคนมาจากทั่วประเทศเนี่ยมาที่นี่เลย นะครับมาเอาปลาไปขายตามต่างจังหวัด นะครับ แต่พี่พันธุ์มาตรงนี้บ้างมานะ อ๋อเมื่อกี้มีมังกรเงินเนี่ย
มาก่อน
เมื่อกี้มี ที่เขาขอดูใช่ไหมอ่า นี่ก็อีกตัวหนึ่ง
นี่ไซส์เล็กหน่อย
เออนี่เล็กหน่อยนะ นี่สวยเลยนะหางยังไม่ขาดเลยนะ ปลาพวกนี้เอาไปโตแน่นอนโตเป็นอย่างน้อยเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบนิ้วได้มั้งเนี่ยนะ นะครับ ตู้ต้องใหญ่ๆนะพวกนี้แนะนำ
ตอนนี้ปลาหลากหลายมากเลย
ใช่ใช่ใช่ออสการ์อ่าวันนั้นเคยมีลูกค้าอยากซื้อออสการ์ อ่านี่นี่ออสการ์นะ นี่ออสการ์สั้น
ลูกปลากัด เป็นเป็นปลาเหยื่อครับ
เอาอยู่ไหนอ่ะพี่ครับ
ลูกปลากัดปลาเหยื่อยังไม่ค่อยเห็นเลย ไม่ค่อยมีเลยครับ
ไม่ค่อยมี
ปลาเหยื่อส่วนมากมีแต่เป็นปลาหางนกยูง
ปลาแม่น้ำก็มีนะอันนี้ดูเต่าเนี่ย นะเต่าตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ สิบนิ้วได้มั้งเนี่ยสิบสิบนิ้วสิบสองนิ้ว นะมีปลาซักเกอร์นะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย เดินสนุกเลย นะสำหรับใครที่มาเดินที่นี่แล้วกลัวหิวอะไรนะฮะก็มีข้าวมีน้ำขายมีอาหาร จำหน่ายอยู่นะครับ นะครับ
ส่วนฝั่งนี้เปิดทุกวันนะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนห้องเช่า
เอออันนี้เป็นโซนห้องเช่าเปิดเจ็ดวันเลยนะครับใคร
ฝั่งนี้จะเปิดทุกวัน
ทำงานวันพุธไม่สะดวกมาก็มาโซนห้องเช่าได้นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดโซนห้องเช่านะครับแล้วก็จะเป็นการลักษณะการขายปลีกปลาที่ขายโซนห้องเช่านะครับก็จะมีเกรดที่ดีกว่าตรงนี้นิดนึง นะครับเพราะเขาขายปลีกนะครับ เนี่ยนะ เอออย่างนี้แหละ โอ้ดูนี่ดิอ่า
อันนี้ปลาดุก
ใช่
ปลาดุกเผือก
ปลาดุกเผือกนะ ใครมีบ่อซื้อไปลงบ่อเลย พวกนี้ปลาสอดปลาอะไรพวกนี้นะครับ อ่า เซฮัลโหลหน่อย <laughs> ไปเดินต่อ
อันนี้ม้าลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ม้าลายรวมสี
แฟนซี
อ่าพวกนี้เป็นปลาแฟนซีนะครับ
มิกไงรวม
นะมีมอสด้วยเออใครมีน้ำตกอะไรนะครับก็แนะนำเลยซื้อมอสไปปลูก ที่น้ำตกเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเขียว ใครอยากดูอะไรอีกไหม อันนี้นีโม่ป่ะเนี่ยพี่พันธุ์ ใช่ไหมอันนี้นีโม่ไหม ใช่ป่ะ อ๋อ
อ๋อ นี่นีโม
อ่า นะที่อยากดูนีโม่อ่ามาเลยนี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย สวยมากเลย เห็นหรือเปล่าเอ่ย โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณครับ กัด สวยๆเลย
ค่ะเหลืออันเดียว อันนี้ไม่เอาเนาะ
อ่าเมื่อวานเห็นมีลูกค้าทักมาว่ามี อะไรนะเขาต้องถุงใช่ไหมเขาเลี้ยงปลาขนาดเท่าไหร่ยี่สิบนิ้วเหรอเดี๋ยวถามเจ้านี้ให้ว่ายังไง
ถุง
โทษครับมันมีถุงสำหรับใส่ปลาขนาดยี่สิบนิ้วไหม
เนี่ยอะไร
ถุงใหญ่ๆ
มาแล้ว
เหรออ่ะแล้วนี่ถุงขนาดใหญ่เท่าไหร่ประมาณ กว้างยี่สิบแล้วแล้วก็กว้างยี่สิบสี่ใช่ไหมอันนี้ใหญ่สุดแล้วเหรอ อ๋อโอเคนะครับสำหรับ คนที่สอบถามมานะอ่านี่ ขอบคุณมากครับ
อันนี้ห้างใหญ่แต่ไม่ได้โชว์ค่ะ
อ๋อมีสำหรับนี่ปลาใหญ่ๆนะครับนี่มาซื้อถุงได้เลยที่นี่ ครับ ตัวพวกนี้ก็สวยสวยอืม
หมอมาลาวี
อ่า
มาลาวีรวม
สวยปลาพวกนี้สีสันจัดจ้านมากเลยนะ ทองไซส์เล็กก็มีนะเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้ว ครับซื้อไปเลี้ยงตัวใหญ่แน่นอน อืม หมดเลยเนี่ยอะไรวะ ปลาหมอนะครับ
ปลาหมอ
อันนี้ก็เป็นโซนปลากัดนะมีปลากัดสวยๆเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ นึงแป๊บนึง
ผ่านเครื่องกรองแล้วก็ต้องต้อง นะอ่ะอย่างที่บอกใครมาเดินที่นี่หิวนะมีสเต็กมีไอติมมีน้ำขายมีข้าวอาหารตามสั่งนะครับแนะนำเลยมาที่นี่ ที่เดียวจบเลยนะสำหรับอาทิตย์นี้นะจบกันแค่นี้นะครับไว้เจอกันพุธหน้า สิบโมงใครมีอยากดูปลาอะไรอาทิตย์หน้าทักมาได้เลยนะเดี๋ยวเราพาชมต่อนะโอเคสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ